เดี๋ยวจะไปแต่งให้เด้อ เจ้ากับว่าแต่งหน้า งาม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 คือจังลูกเนาะ เอาอีกไหม โค้ก เอามา เดี๋ยวไปเอาน้ำให้ครูเต้ยนะคะ แต่วันนี้แต่งหน้าสวยมากหรือเปล่า สวยไหมครับทุกคน แต่งหน้าพอได้ไหมหล่อไหม มื้อนี้ยืมมื้อนี้ที่ติดขนตาของน้องก้องนะครับ แบบ ครับ แบบขนตามันยาวไง ก็เลยกรีดตายาวนิดนึงขนตามันยาวออกมาหอดเพีย น้องก้องไปซื้อน้ำมันยายจอน มานี่
เขาตามก็ยืมเขาติ
เออ
เงินเลยเหรอ
ครูชอบอยู่แล้วเหรอ ไม่ได้ยืมของ เดี๋ยวอามจะตั้งบรรยากาศการทานให้ดูนะคะ อุ้ยอยากแบบตื่นมาแล้วหน้าแบบนี้เลยอะ ดุจเทพสร้างอะครูแบบ ปากสีชมพูอองตองแล้วหน้าเนียนๆนึงเสียแล้วคิ้วคือโด่งเสีย
เทพจัง
ไม่ต้องแต่งหน้าเลยนะถ้าหน้าอย่างเงี้ย หน้าจึ้งเหมือนพี่ก้อยอะก้อยชารีอะ แบบนั้นอะเนาะหน้าสดแบบจึ้งๆเนียนๆ ก็จะไม่ต้องแต่งหน้าเลยจริงไม่ต้องแต่งให้ยากอะ ไม่แต่งก็สวย แต่อันนี้ก็ต้องลำบากนิดนึง ต้องแต่ง ในกล้องอาจจะดูดีนะคะเวลาแต่งหน้าแต่อาร์มเป็นคนที่ไม่ชอบถ่ายฟิลเตอร์นะคะปกติก็ถ่ายกล้องสดตลอด แบบที่ลงใน YouTube ก็กล้องสดตลอดก็ทุกคนก็จะรู้ว่าอาร์มเป็นคนมีริ้วรอยริ้วรอยสิวรอยอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนมีสิว แล้วนี่กินให้มันเบิดก่อนนะคะที่ถึกปรับไปแล้ว
มั่นได้ แต่อย่ามาก
หมายถึงลูกเหรอ ก็ไม่ได้มั่นนะครับ แต่ก็สวยอยู่ วันนี้ก็แต่งหน้าสวยอยู่ เป็นยังไงครับพ่อพ่อแม่แม่อาร์มแต่งหน้างามอยู่บ่ แบบพอได้อยู่บ่ วันนี้ก็แต่งให้น้องก้องน้องฟ้าใสนะคะ รับจบ แต่ยังไม่ได้ค่าช่างยังไม่ได้เลยนะ ค่าช่างเดี๋ยวเคลียร์พรุ่งนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นคลิปนี้เป็นคลิปทวงหนี้ละกัน <laughs> เลยเหรอครูได้ไหม พูดเล่นหยอกน้องเล่นนะคะ <coughs> น้องก็หอบแบบว่า น้องก็แบบว่าแบกหน้ามาอยากพี่อาร์มแต่งให้ผมหน่อยก็สงสารแล้วก็ได้แต่งให้คือเก่าถึงเจ้าของหน้าเจ้าของสิแต่ง10 นาทีก็บ่เป็นหยัง เวลาเราแต่งหน้าให้ผู้อื่นเราก็ต้องแต่งให้ออกมาให้ดีที่สุด หน้าเจ้าของนี่แต่ง5 นาที3 นาทีก็บ่เป็นหยัง เพราะมันคือหน้าเราเรารับได้เบิด แต่หน้าผู้อื่นเราแต่งให้ผู้อื่นน่ะผู้อื่นอาจจะรับบ่ได้ว่าคันเราแต่งบ่งามแม่นบ่แม่จะเคยมีคนอยู่นี่บ่แบบแต่งบ่งามจนแบบว่าเขาไปล้างให้แต่งใหม่อ่ะ
บ่เคยค่ะ
เอาติ บ่เคยมีประสบการณ์จั่งซี้แม่นบ่ นะครับเราก็แต่งเต็มที่เราไม่มี skill ที่แบบ หมายถึงว่า skill การแต่งหน้าก็บ่ได้เก่งดอกแต่แบบก็พอช่วยแต่งได้จั่งซี้แหมครับ
นี่ก็แต่งงานจนแบบว่าลูกค้านั่งให้
<laughs> นั่งไห้นี่ต้องได้แต่งให้ใหม่อีกบ่เพราะมันเลอะมันเลอะอะ
แม่พอใจหลาย
<laughs> โอ้ย ทุกคนได้ยินเสียงครูเต้ยไหมติดต่อจ้างงานครูเต้ยได้นะครับราคากันเองไหมเนี่ย ราคาย่อมเยานะครับ แบบ ค่าน้ำมันต่างหากนะถ้าสมมติว่าจ้างแกไปแต่งอยู่ที่ภูเก็ตเงี้ย คือก็ต้องจ่ายค่าเครื่องค่าน้ำมันให้แกนะครับ ค่า
ราคาตามใจฉัน
แล้วก็ค่าแต่งหน้าตามใจครูเต้ยถ้าวันนั้นครูเต้ย feel good feel อะไรอาจจะไม่เอาอะไรก็ได้ อาจจะฟรี ถ้าวันนั้นแกถูกใจลูกค้าอะไรเงี้ยแกอาจจะแต่งฟรี
ทำไมแต่งให้แม่แล้วแม่ล่ะ
เต้
แม่เจ้าสาว
งั้น thank you บ่
แม่เจ้าสาวแม่
เออเออเออ อ่ะคือแต่งงามแท้แต่งให้แม่น้ำแน่
แม่ได้คิวซื้อๆดอก
เต้
แม่มาเอาเข้ม
สรุปเขียน thank you
กูท้าปากสีดูหน่อยแม่ยังในปากสีแดงมาเลยอีสัตว์ แม่มาเอาเข้มแล้วปากแดง
เป็นเรื่องหัวเป็นเรื่องหัวนะครับทุกคนมันเป็นเรื่องจริงเรื่องแบบว่าตลก
กูงงว่ะ
ที่คุณเตยแล้วบอกให้ฟังเลย หรือว่าเรื่องจริง
แม่มาเอาเข้มเนิร์ดทาแป้งหน่อยๆทาแป้งหน่อยๆแล้วเพื่อนแม่มาเอาหลาย แต่ว่าท้าให้หน่อยๆแล้ว เอา ฝ้าแม่คือมาปกปิดนะครับ ต้องเช็ดได้ไหมอ่ะ อันนี้งงมองงงแล้วอีดอก
งง งงบักคัก เจะคือว่าบอกแม่เจ้าสาวว่าเจ้าจ้างฉันเถอะฉันจะแต่งให้งามๆมากที่แม่
แม่มาเอาเข้ม แต่ว่ากูท้านูนแห่คอสีแดง กูงงเลย
โอ๊ยท้องแข็งโอ้ยถ้ามันกินอิ่มนี่หักออกมาเลยว่างั้นอ่ะ
กูเชิงว่างนอนแล้ว
เอออิ่มแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงก็เคลียร์ไม่หมดเดี๋ยวฉันจะกิน
มันเหมือนอ่ะ
ผักเบิร์ดมีกุ้งอีก
พักก็กินกูแต่ว่าเครื่องหนึ่ง
<laughs> หัวจนท้องแข็งพี่น้อง ไม่พอเอาเข้มดอกว่าจี สรุปใจบอใครแต่งหน้าแม่เจ้าสาว รวมแม่เจ้าสาวแล้วเหรอ
บ่ใจบ่เอียง
<laughs> ครูแวะเซเว่นก่อนนะหนูจะซื้อมีดโกน หนวดขึ้นละ หรือว่าถ้าแต่งหน้าหนวดขึ้นหนวดมีหนวดแบบนี้ครูว่าดีไหม มันดูเหมือนผู้ชายไหม
ก็แล้วแต่คนชอบแม่
แต่หนูไม่ชอบหนูจะโกนออกตลอด มือ หน้าดีมากเลยอ่ะดูเนียนหมดเลย อร่อยอร่อยอร่อย แม่แม่พ่อพ่อ FC แฟนคลับนะครับ ถ้าใคร อยากชวนอาร์มมากินตีน้อยก็ได้นะครับ แต่ต้องเลี้ยงอาร์มด้วยนะ มารับอาร์มด้วยนะ เลี้ยงกูเตอร์ด้วยนะ ครูปิดไฟเลยครู กินกุ้งซอยยายเตยก่อนวันนี้มันเป็นกุ้งยายเตย
เออเราอ่ะเรา ไม่ไหวหรอก มันดีบ้าอาบน้ำ อีกแล้วติ
มีมือไหนเจ้าอาบบ่จะมาอ่อนตัว
พอล้างหน้าก่อนพวกล้างหน้ากับบะหมี่จะไปซื้อ
เอาของฉันก็ได้
ไม่ใช่ของอะไรแต่กูใส่ไปทั่วแต่นะ
นิวเยียร์ บ๊ายบายครับเดี๋ยวรีบกินก่อนครูเติ้ลง่วงนอนแล้ว คลิปนี้พอกันสำนีครับบ๊ายบาย